โอเคกับสบายดีทุกๆคนน้ำหนักยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Gundam Battle Operation ทู นะและวันนี้เรากลับมาพบกับหุ่น Mobile Suit ตัวหนึ่งซึ่งเป็น Mobile Suit ที่ใช้ในภาคพื้นดินเนาะมันชื่อว่า Easy แปดเนาะหรือว่ามีชื่อว่า Gundam Easy แปดเนาะ Easy ย่อมาจากคำว่าง่ายและแปดก็หมายถึงศูนย์แปดเนาะตัวนี้นี่จะโผล่มาในภาคของ Mobile Suit Gundam ศูนย์แปด Team เนาะเป็นภาค โอ วี เอ เด้อและคนนี้คือคนขับคือชิโร่มาซาดะเนาะตัวนี้นี่มันอาจจะดัดแปลงมาจากกันดั้มกาวไทยที่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้กับจิมเนาะว่ามันจิมดอกต่อสู้กับกูฟเนาะกูฟของไผ่กับบูฮู้แหละเนาะแต่ว่าตัวนี้นี่จะได้ทำการเปลี่ยนหัวใหม่เปลี่ยนเกาะอะไรใหม่เนาะเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะทางสหพันธ์นี่ยังบ่มีทุนหลายในการสร้าง mobile suit ใหม่เนาะก็เลยได้เอาตัวนี้มาดัดแปลงใหม่โดยการใช้ของเศษเหลือที่ยังมีอยู่เอามาประกอบรวมกันทาสีใหม่เปลี่ยนเกาะใหม่เปลี่ยนหัวใหม่ก็เลยถือกำเนิดมาเป็น Gundam Easy แปดเนาะตัวนี้นี่จะเป็นตัวที่ใช้ในภาคพื้นดินโดยสมบูรณ์เนาะเพราะว่าภาคนี้ส่วนหลายจะเห็นในเอ่อภาคพื้นดินหลายกว่าบ่ค่อยจะสู้ในอวกาศนะ และตัวนี้นี่ทุกคนจะตั้งฉายาใหม่คือกันดั้มถอดแขนมาเป็นอาวุธเนาะเพราะว่าอันนี้เขาก็ได้เบิ่งอยู่ว่าตัวนี้นี่จะถอดแขนข้างหนึ่งมาเป็นอาวุธมาตีกับกูฟเนาะ บอกว่าฉากนั้นก็ค่อนข้างตลกอยู่ได้ค่อยว่าเออเขาว่ามาหลายแล้วเขาน่ะไปร้องของแท้กันเลยแบบนี้ อ้าวเดี๋ยวเขาจะเล่นในแบบของแบบนี้เนาะต่อสู้กับบอส
それでは戦場へ移動します。
เออลืมไปเขาเล่นแบบ survival นะ โอเคเดี๋ยวเขาจะมาลองของแท้กันแบบนี้ คำว่ากันดั้ม อี ซี แปด นี่ก็จะว่าจะเป็นตัวที่ใช้อาวุธปืนหลายกว่า
作戦スタートです。
ลงมาแล้วอืม จงดูพลังของกันดั้มกราวไทยที่อัปเกรดมาใหม่ ต้องถอยมาก่อน เฮ้ย ต้อง lightsaber แล้วอ้ายนี่โอ้โห
味方が敵モビルスーツ撃破。
แล้วเขาโอ้โห ข้างนี้ข้างนี้ ว้า เออโอ้ โอ้โหสะเทือนเลย พื้นดินแตกเลยโอ้โห มันจะแทงจะแทงมาได้
味方が敵モビルスーツ撃破。
อู้เพื่อนเขาจัดการให้เรียบร้อยแล้ว มันลงมาแล้วสองโต ข้างซ้ายกับข้างขวา อีกข้างนี้ข้างนี้ เจอแล้วนี่
味方が敵モビルスーツ撃破。
นี่ อีกตัวหนึ่ง วอลแคน ลบดิ
損傷軽微。戦味方が敵モビルスーツ撃破。
โอ้โอ้ ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัวอย่างลงมาเมื่อกี้ เจอแล้ว ไอ้หมัดหนัก หมัดหนักหลายตัวเนี้ยเฮ้ยนี่ ลบได้เลย ไอ้ตัวนี้นับนี่ จะไปใส่ เอาไรเฟิลไป
味方が敵モビルスーツ撃破。
ได้ จะไปใส่นี่แน่ อืมถอยออกมา เอาไรเฟิลไป เอาไปกินเลยโอ้โหมัน ซิแซะซิแซะใส่มานี่
味方が敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。
นี่ ตัวนั้น ลบหลีกได้ทันจ้า นี่แน่
味方機が撃破されました。
เฮ้ย ไอตัวนี้นี่
損傷増加。
เออ
慎重に。
ไอตัวนี้น้ำโอ้โห อืม นี่ มันลบได้เสย ซิแซะใสๆซิแซะซิแซะ ขาสั้นเนาะโอ้โห ขาสั้นแต่แลนไว้ตรงนี้นะ เอากาวไทยลุกขึ้นนะ จะให้จะให้เสียซื่อกันดั้มที่ใช้ผ้าพื้นดิน
味方が敵モビルスーツ撃破。
นี่ลบซิแซะเนาะ โอ้
モビルスーツ
โหตายอีกรอบมันต้องเติมอีก มันใช้โยอีกโอ้โหอันนี้เล่น
出撃お願いします。
เล่นแห้งเนาะตัวนี้นี่ ไปแล้วครับ
味方機が撃破されました。
นั่น เดี๋ยวจะบินไปหา
損傷軽微。戦闘継続に問題なし。
ตกกลางอากาศอืมได้ อยู่ข้างบนปะ ตายซะ
敵モビルスーツ撃破。
มันยังมีอีกนี่เลยเจอแล้ว วอลแคน
敵モビルスーツ撃破。
โอ้โห
味方が敵モビルスーツ撃破。損傷増加。慎重に。
เล่นหนักเล่นหนัก ทีแล้วนี่ ลบดิ ขาได้ห้ามความเสียหาย ต้องลบดีกันเพราะว่าขาจะเพแล้ว เพราะพวกนี้มันเล็งที่ขาหุ่น
味方機が撃破されました。
ศูนย์แปดเอาแล้วนะ
修理が必要です。味方機が撃破されました。
ขาได้รับความเสียหาย
大破。
ตายรอบสองโอ้ย
出撃お願いします。
อ้าวบัดนี้ จะขอแก้โตไหม อยู่ใส่แล้วไอ้พวกนั้น นี่เลย ตัวตัวนั้น นี่
シールド増加、防御力低下。
ชิว รู้สึกว่าโล่โล่มันเพแล้วโล่นะ
味方機が撃破されました。
นี่
損傷
โอ้โหมูเขาตายไปน้ำ
戦闘継続に問題なし。作戦残り時間にふんです。
ตัวนี้ นี่ สตันไว้
損傷増加、
นี่
慎重に。
โอ้โห นี่เจ้าหัวชนหรอ
味方機が撃破されました。
โอ้โห แย่ละแขน แขนได้รับความเสียหายโอ้
モビルスーツ
แองกาย
大破。
หุ่นขาสั่นแต่เป็นอย่างคือแลนไวอย่างฮูเลย
出撃お願いします。
เอาละอีที่แปด
敵モビルスーツ撃破。
ตายสอง
味方機が撃破されました。
หวัง โอ้โห
そう、作戦残り時間いっぷんです。最後まで油断しないで。
เลาะและเลาะและเลาะและหวา เลาะและโอ้ย
味方が敵モビルスーツ撃破。
ซ้ำเติมไอ้น่าเกลียด เอาเลาะและเลาะและ นี่ รำคาญละ นี่ เล่นแสบนะ
損傷増加、慎重に。
เลาะและเลาะและ นี่ ลำ นี่ วอลแคนเบิร์ด แย่ละ
敵モビルスーツ撃破。
เวลาจะเบิดแล้ว
作戦時間終了。
เวลาเบิร์ดโท
我々の敗北です。
เบิร์ดโท แพ้ซะงั้นเอาไหม กันดั้มกาวไทยมันต้อง
作戦スタートです。
มันต้องชนะ มันมีสาย เสร็จแล้ว อืม โหเลาะและ เลาะและอืม
味方が敵モビルスーツ撃破。
นี่ เอ๊ะ
主力増加、防御しています。損傷軽微、
หน่อย
戦闘継続に問題なし。敵モビルスーツ撃破。
นี่ ขาดโต เป็นแค่สักห่วยจะมาให้เก่งเลย นี่ นี่แทง ซ้ำเติมอีกเออจะซะแหละ
敵モビルスーツ撃破。
เหนือตัวนี้ ตายปุ๊บ
敵モビルスーツ撃破。味方が敵モビルスーツ撃破。損傷増加、慎重に。
ไอ้ตัวนี้ คิวของเขา มันอืมไอตัวนี้แหละมันชนน่ะ
モビルスーツ大破。
เก่งเหลือเกิน
出撃お願いします。
มันอยู่ใส่ละ
味方機が撃破されました。
มิสไซล์เหรอ หืม
味方機が撃破されました。
เอาซิกแซกซิกแซกเอาซิกแซก นี่ นี่ชน
敵モビルスーツ撃破。
ที่ไหนอีก ตรงนี้ นี่
戦
โอ้โห
闘継続に問題なし。
โอ้โหสอดใส่
味方が敵モビルスーツ撃破。
อีกตัวหนึ่ง นี่
損傷増加、慎重に。
ไหนอีกนี่
モビルスーツ撃破。
ไอตัวนี้ไอรถถังนี่แหละ
味方が敵モビルスーツ撃破。
เออจะสั้นแหละ ไอตัวนี้น้ำนี่ ไม่ได้ผลเลย ไอตัวนี้มันซิแซะ นี่ทนให้เลย ไอ ไอเตี้ย นี่ โอ้โห
味方が敵モビルスーツ撃破。
อีกนิดเดียวละ ฝาทับที่ หมดพวกนั้น นี่ ไอ้ขาสั้น หลบหลีกมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อือ
モビルスーツ
อย่า
大破。出撃お願いします。
เกิดใหม่
味方機が撃破されました。
กำจัดไอ้ตบอันนี้กันนี่ยิงจากด้านหลังก่อน นี่ไง ท่านไหนอีก แองกาย จะเป็นใส โอ้โหไอ้ตัวนี้แล้ว ที่จะเป็นหนีวะ
味方が敵モビルスーツ撃破。
วอลแคนนี่เอาไปเลย อันนี้ไป แย่ละ นี่ไง ถอยมา
シールド損害、防御力低下。
โอ้ ชิว ชิวของเฮา ที่จะทำอีหยังอี
損傷中、戦闘継続に問題なし。損傷増加、慎重に。
ไอ้สัส
味方機が撃破されました。
สาดเข้ามาเลยได้
味方機が撃破されました。
โอ้
モビルスーツ
เอาอีกแล้ว
大破。出撃お願いします。
มันอยู่ใสไอ้พวกนี้ อืม
シールド損壊、防御力低下。味方が敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。
ไอ้เตี้ยมานี่นี่
敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。
เขาจะจับตรงนั้น แต่มันยาก ที่มันยังติดแกะอยู่โอ้โห
損傷中、戦闘継続に問題なし。味方が敵モビルスーツ撃破。
เฮ้ย เฮ้ย จัดการแล้ว
我々の勝利です。
ทีมเฮาส์ชนะ เสียเวลาไปได้ประมาณหกนาที โอเคเราจะจบไปแล้วนะสำหรับการเล่นกันดั้ม Easy แปดเนาะบอกไปเลยว่ามันก็บ่ได้ง่ายๆแต่เพราะว่าตัวนี้นี่ก็ใส่ในภาคพื้นดินเนาะเพราะว่าก็บ่ค่อยได้เรื่องปานใด โอเคเดี๋ยวเฮากะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าว่าไผมักกะอย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องของเฮานำเด้อ สำหรับมื้อนี้เฮากะขอตัวตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสบายดีทุกคน